ราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ปรับลงทั้งสิ้น 1 จังหวัดไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ปี 6465 จังหวัดสุรินทร์ 12,000 ถึง 12,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 11,500 ถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 11,600 ถึง 12,700 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 11,800 ถึง 13,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 6465 จังหวัดนครสวรรค์ 8,100 ถึง 8,400 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 8,000 ถึง 8,400 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 8,000 ถึง 8,300 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 8,400 ถึง 8,500 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 8,300 ถึง 8,400 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6465 จังหวัดสุพรรณบุรี 10,500 ถึง 1,600 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 10,000 ถึง 10,500 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,400 ถึง 9,700 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 จังหวัดขอนแก่นราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,400 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 9,500 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 9,600 ถึง 9,700 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15%ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะคะสำหรับคลิปนี้ กี่ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่าน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย